สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted อีกครั้งครับ วันนี้เรามีโอกาสพิเศษมากๆ เพราะจะพาทุกคนมาชมกันแบบละเอียดของรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Mahindra สำหรับปี 2026 ซึ่งมาในโทนสีแดงสดสวยจัดโชว์รูมหรูและงานดีไซน์ที่โดดเด่นที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียวครับ ให้ผมพาคุณเข้ามาดูภาพรวมก่อนนะว่าแทรกเตอร์หรือภาษาไทยว่าแทรกเตอร์แทรกเตอร์ตามพจนานุกรม คืออะไรเป็นยานพาหนะที่ออกแบบมาเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะ ใช้ลากดึงหรือขับเคลื่อนอุปกรณ์เกษตรต่างๆ และสำหรับ Mahindra นั้นมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในตลาดเครื่องจักรเกษตรโลก เมื่อพูดถึง Mahindra ในไทยบริษัทยังให้ความสำคัญตลาดอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญในการขยายผลิตภัณฑ์และบริการ ซึ่งยิ่งทำให้รุ่นปี 2026 นี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะนอกจากดีไซน์แล้วยังรองรับการใช้งานจริงในสภาพภูมิประเทศและการเกษตรของไทยด้วย ขีดขีดขีด ตอนนี้เราอยู่ในโชว์รูมระดับพรีเมียม ห้องอัดไฟไฟส่องเฉพาะตัวเครื่องสีแดงสดประกายแสงเหล็กโครเมียมขัดเงาตัวเครื่องใหญ่ทรงพลังทันทีที่คุณเข้าไป มาดูกันทีละส่วนครับ เริ่มจากด้านหน้า คุณจะเห็นกระจังหน้าโดดเด่นโลโก้ Mahindra ชัดเจนไฟหน้าแบบทันสมัยมีความเรียบหรูพร้อมด้วยพื้นผิวสีแดงที่เงางามสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมอย่างชัดเจน เส้นสายโค้งเว้าด้านข้างตัวเครื่องเห็นล้อขนาดใหญ่ที่พร้อมลุยงานหนัก เหมาะกับการใช้งานทั้งในพื้นที่ดินเปียก ดินแห้งหรือพื้นที่เกษตรทั่วไป เดินมาด้านข้าง เน้นเห็นล้อหลังขนาดใหญ่สุดพร้อมบังโคลนสีแดงและแถบโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา บริเวณห้องคนขับ คอกพิท มีโครงสร้างที่ทันสมัย มีเบาะที่นั่งที่ดูสบายพร้อมขับควบคุมได้อย่างมั่นใจตัวบอดี้สีแดงนั้นเน้นโชว์ความเรียบหรูและพลังอย่างลงตัว มองจากด้านหลัง จะเห็นระบบยกไฮดรอลิกที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เกษตรต่างๆ ได้อย่างหลากหลายแทรกเตอร์รุ่นนี้ออกแบบให้รองรับการใช้งานจริง เห็นรายละเอียดด้านหลังช่องเก็บพลังงานท่อไอเสียและส่วนท้ายที่สะอาดเรียบร้อยพื้นโชว์รูมสะท้อนแสงเครื่องยนต์ทำให้สีแดงนั้นเด่นมากขึ้น และเมื่อมองจากมุมมองชั้นบน top view หรือมุมเฉียง จะเห็นหลังคาซุ้มล้อห้องคนขับอย่างชัดเจนพร้อมพื้นกระจกหรือพื้นเงาในโชว์รูมสะท้อนทั้งตัวเครื่องและไฟ ช่วยเพิ่มความรู้สึกว่าเครื่องนี้ไม่ใช่แค่เครื่องเกษตรทั่วไป แต่คือเครื่องจักรแห่งอนาคตที่พร้อมลุยงานอย่างเต็มกำลัง ขีดขีดขีด ทีนี้พูดถึงฟีเจอร์หลักที่โดดเด่น 1. พลังและขีดความสามารถแม้ว่าเราจะยังไม่มีข้อมูลสเปคทั้งหมดจากรุ่นปี 2026 แต่จากแบรนด์ Mahindra ที่ระบุว่าตลาดในไทยมีความต้องการแทรกเตอร์แบบเบา และแบบยูทิลิตี้เพื่อรองรับพื้นที่เกษตรที่หลากหลาย รุ่นนี้จึงออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานจริง ทั้งการเตรียมดินการปลูกการเก็บเกี่ยว 2. ดีไซน์และความหรูหราสีแดงเงางามดูสะดุดตาและโชว์รูมแบบพรีเมียมช่วยขับให้รุ่นนี้ดูแตกต่างจากรุ่นทั่วไป เน้นความใส่ใจในรายละเอียด เช่นโครเมียมเบาะคนขับที่มีดีไซน์ทันสมัย 3. รองรับการใช้งานในไทยและอาเซียนตามบทความข่าว Mahindra ให้ความสำคัญกับตลาดไทยโดยรุ่นในกลุ่ม OJA นั้นถูกออกแบบให้รองรับทั้งพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้งในไทย ซึ่งหมายความว่ารุ่น 2026 นี้มีแนวโน้มจะรองรับสภาพพื้นที่เกษตรของไทยได้ดี เช่นฟาร์มขนาดเล็กสำหรับไร่นาหรือขนาดกลางสำหรับฟาร์มต่างๆ 4. บริการหลังการขายและเครือข่ายตัวแทนเมื่อเลือกเครื่องจักรเกษตรแล้ว ส่วนที่สำคัญคือบริการหลังการขาย Mahindra ในไทยมีตัวแทนจำหน่ายและบริการรองรับ ซึ่งช่วยให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่า เครื่องจักรที่ลงทุนไปจะไม่ได้ใช้งานชั่วคราว แต่เป็นเครื่องจักรที่อยู่ได้ยาวนาน ขีดขีดขีดสำหรับการใช้งานจริงลองนึกภาพกันครับ เกษตรกรในพื้นที่นาข้าวหรือสวนผลไม้ที่ต้องการเครื่องจักรที่ทนทาน พร้อมลุยสภาพดินเปียกหลังฝนตกหรือดินแห้งช่วงแล้งรุ่นนี้สีแดงเด่นโดนใจพร้อมใช้จริงในงานเตรียมดินปรับพื้นที่หรือแม้แต่เก็บเกี่ยวผลตอบแทนมีโอกาสสูงขึ้นเพราะมีเครื่องที่พร้อมและใช้งานได้จริง ในมุมของคอนเทนต์ YouTube เราอยากให้คุณผู้ชมรู้สึกว่า นี่คือการลงทุนที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คือเครื่องจักรที่พร้อมเปลี่ยนการเกษตรไปอีกขั้น สีแดงตัวโชว์รูมดีไซน์และการใช้งานจริงคือหัวใจของวิดีโอนี้ ขีดขีดขีด ก่อนปิดคลิปเรามาดูข้อควรระวังและคำแนะนำกันเล็กน้อยครับ ตรวจสอบรุ่นย่อยและสเปค เพราะแม้รุ่นหลักอาจเหมือนกันแต่รุ่นย่อยอาจมีความแตกต่าง ทั้งขนาดเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังหรืออุปกรณ์เสริม ตรวจสอบเครือข่ายบริการในพื้นที่ของคุณ ว่าใกล้ตัวแทนจำหน่าย Mahindra หรือไม่เพราะบริการหลังการขายสำคัญมาก เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นในตลาด แม้จะโดดเด่นแต่การเลือกเครื่องจักรเกษตรควรดูหลายแง่มุม เช่นราคาขายการใช้งานจริงค่าอะไหล่ ดูแลเครื่องจักรอย่างสม่ำเสมอ สีแดงจะยังคงสดเงางามได้นานถ้าเราดูแลรักษา ถ่ายน้ำมันตรวจเช็คระบบไฮดรอลิกสภาพยางล้อเป็นต้น ขีดขีดขีด จบแล้วครับสำหรับการพาไปชม Mahindra รุ่น 2026 สีแดงในโชว์รูมสุดหรูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรเกษตรใหม่ๆ หรือสนใจแบรนด์นี้เป็นพิเศษ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเครื่องจักรและยานยนต์เจ๋งๆ ครั้งต่อไป สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted อีกครั้งครับ วันนี้เรามีโอกาสพิเศษมากๆ เพราะจะพาทุกคนมาชมกันแบบละเอียดของรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Mahindra สำหรับปี 2026 ซึ่งมาในโทนสีแดงสดสวยจัดโชว์รูมหรูและงานดีไซน์ที่โดดเด่นที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียวครับ ให้ผมพาคุณเข้ามาดูภาพรวมก่อนนะว่าแทรกเตอร์หรือภาษาไทยว่าแทรกเตอร์แทรกเตอร์ตาม